ค่ะ ความจริงเรามีเรื่อง ที่ยังไม่ได้คุยกันในเรื่องเดือนตุลา มันก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าวิกฤตน้ำท่วมขณะนี้ <coughs> ดิฉันกำลังเป็นห่วงว่า วิกฤตน้ำท่วมจะนำมาสู่วิกฤตการเมืองได้ แน่นอนในช่วงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาน้ำท่วมและก็แก้ปัญหาอย่างเป็นฝ่ายถูกกระทำและแก้ปัญหาอย่างเป็นฝ่ายถูกกระทำในระบอบอมาตยาธิปไตย ที่ มีลักษณะต่างคนต่างทำ วิสัยทัศน์ ไม่ ไม่ทันกับเหตุการณ์ ไม่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ และไม่มีการเชื่อมโยงกัน ดิฉันจึงอยากจะ กลับไปที่ภาพ ไม่ทราบว่า ท่านจะดึงมาได้ไหมคะ ภาพที่มีลักษณะว่าเป็นการปล่อยน้ำที่เป็นเส้นสีแดงขึ้นไป นะคะ ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันจะมีเมมโมรีไหมเอาอีกทีก็แล้วกันภาพนี้นะคะภาพการปล่อยน้ำจากเขื่อน เพื่อเชื่อมโยงกับปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ ภาพนี้ เรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นว่ามีเส้นในการปล่อยน้ำเนี่ยสูงมาก ที่ที่ดิฉันได้พูดไปแล้ว ว่าการปล่อยน้ำเนี่ยสีแดงก็คือปีสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง สีน้ำเงินเข้มคือสองศูนย์หนึ่งศูนย์ สองศูนย์หนึ่งศูนย์และสีฟ้าคือสองศูนย์ศูนย์เก้า หรือว่าเราพูดเป็นพศก็คือสีแดงก็คือห้าสี่ ห้าสี่ สองศูนย์หนึ่งศูนย์สีน้ำเงินนั่นก็คือห้าสามสีฟ้าก็คือห้าสอง เพราะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเราดู นะฮะก็คือการปล่อยน้ำระบายน้ำจากเขื่อนนั้นเนี่ย ที่ผ่านมามันมีลักษณะใกล้เคียงกันแม้กระทั่งจากต้นปีมาเนี่ย จากมกรามาเนี่ยยังใกล้เคียงกันสามปี แล้วมาเริ่มโดดเล็กน้อยในตอนเดือนกันยาแต่ว่าปล่อยน้ำสูงสุด ในช่วงเดือนตุลา ในช่วงวันที่หนึ่งซึ่งจริงๆแล้ว ก็เป็นการปล่อย มาสูงสุดก็คือ ห้าถึงสิบเอ็ด ตุลา ปล่อยมา วันละร้อยล้านลูกบาศก์เมตรเจ็ดวัน นะฮะเจ็ดวัน ทีนี้ ดิฉันอยากจะพูดถึง เมื่อกี้ที่เราเราได้พูดกันไปแล้วว่า จำนวนเนี่ยมันสูงมาก ก็คือ ถ้าคิดเป็นพันๆลูกบาศก์ เมตรต่อวินาที แต่ที่ที่ฉันอยากจะพูดให้เห็นก็คือว่า ระบายน้ำจากเขื่อน นะเริ่มปล่อยน้ำแรงวันที่สามสิบแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆดูตามกราฟนะคะจนถึงวันที่ห้าถึงสิบเอ็ดตุลาคม ถ้าดูถ้าดูอีกทีเดนอยากจะเรียนว่าอย่างนี้น้ำจากเขื่อนภูมิพลวิ่งไปอยุธยาใช้เวลาหกวัน แล้วน้ำปล่อยแรงขึ้นวันที่สามสิบกันยา วันที่หกตุลานิคมอุตสาหกรรมที่ของอยุธยาก็พังมาแล้ว นะฮะวันที่เจ็ดเนี่ยนิคมโรจนะนิคมไฮเทคนิคมบางปะอิน นี่ถ้าเราบูรณาการและเรารู้ว่ามีการปล่อยน้ำแรงขนาดนี้เนี่ยการรับมือของอยุธยา มันก็ต้องมีการตัดเตรียมคือถามว่าประสานกันหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นเวลาที่น้ำจากเขื่อนพุ่งถึงพอดี พุ่งถึงพอดี ภูมิพลไปนครสวรรค์นี่สามวันนครสวรรค์รู้หรือเปล่า มาถึงอยุธยา เจ็ดวันเนี่ยรู้หรือเปล่า แล้วจากนี้ก็จะเข้ากรุงเทพ นะฮะจากกรุงเทพความจริงก็เข้าทุ่งไปเยอะที่เรามาพูดกันว่าน้ำทุ่ง แต่มันก็ไม่ได้พูดความจริงอีกส่วนหนึ่งว่ามันเป็นน้ำจากเขื่อนที่ก้อนใหญ่ที่เข้ากรุงเทพ เพราะนั้นน้ำก้อนมหึมาเนี่ยมันอาศัยเวลากำลังวิ่งเข้ากรุงเทพ เพราะนั้นมันจะเข้ามาสิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง นี่ก็ใช่เวลาพอดีเลย นี่ก็ใช่เวลาพอดีเลยเจ็ดถึงยี่สิบสอง นี่คือเหตุผลที่ดิฉันอยากจะเรียนว่า น้ำก้อนนี้จากเขื่อนนี่แหละ ที่จะเข้าแล้วก็ตามภาพที่เราเห็นว่า มันท่วมท้องทุ่งอยู่แล้วระดับหนึ่งถามว่าทำไม ทำไมถึงต้องปล่อย ก็ไม่ปล่อยเขาก็ มันก็มีปัญหากับเขื่อนสิคะเพราะว่าเขื่อนไม่สามารถรองรับน้ำไว้ได้เขาก็คงบอกอย่างนั้น นะส่วนสาเหตุบางคนก็บอกว่า โทษกันว่ารัฐมนตรี บางคนไปกดดันบังคับผู้อำนวยการเขื่อนให้กักเก็บน้ำไว้ นะบางคนก็นินทาว่า เพื่อให้ชาวนา ได้ทำนา นะแล้วก็เกี่ยวข้องกับปัญหาการจำนำหรือเปล่า แล้วก็กักน้ำไว้ ไม่ปล่อยปล่อยน้ำเข้าบางจังหวัด เพื่อให้จังหวัดตัวเองทำนาได้น้ำไม่ท่วมอ่านี่ก็มีแบบหนึ่ง แล้วบางคนก็บอกว่าประเมินสถานการณ์น้ำผิดถามว่าคุณไม่รู้เหรอว่า อุตุ ชลประทานเขื่อนประสานกันอย่างไร นะ เพราะว่าอันนี้นี่มันมันมันน่ากลัวมาก มีภาพ ของเขื่อนแต่ดิฉันคิดว่าก็คงไม่ไม่จำเป็นละนะฮะว่า เพราะขณะนี้เรากำลังอธิบายให้เห็นว่า มวลน้ำก้อนมหึมาที่กำลังไหลมานั้น มันมีที่มาที่ไปของมัน ก็คือ ปล่อยน้ำในช่วง ของ อ่าวันที่หนึ่งนะคะโดยเฉพาะมากก็คือ ห้าถึงสิบเอ็ด ตุลา แล้วมันใช้เวลาวิ่งมาถึงกรุงเทพก็ ประมาณสิบวันก็มาถึงพอดีตอนนี้ก็ มาจ่อกรุงเทพแล้วจะทำสถานใด ดิฉันจึงอยากจะเรียนว่า เราต้องยอมรับความเป็นจริง เราต้องยอมรับความจริงดิฉันอัดเทปอันนี้ต้องเรียนกับท่านผู้ชมตรงๆว่า เป็นการอัดเทปในเช้าวันศุกร์ ดิฉันยังไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์ซึ่งเทปนี้ออกจะมีอะไรเกิดขึ้นเพียงแต่เราเตือนไว้ล่วงหน้าว่า มันมาถึงกรุงเทพแล้วพอดีแล้วมันมีทัพ หน้าทัพหลวงปีกซ้ายปีกขวา และรวมทั้งที่การทะลุทะลวงเข้ามาเช่นในคลองประปาไม่ทราบว่ามีภาพที่ คลองประปาที่ประชาชนขัดแย้งกันแล้วผลสุดท้ายก็ประนีประนอมกันได้ก็คือ เขื่อน ก็คือปทุมธานีก็กั้นเขื่อนดิฉันไปดูไปดูมานะฮะ ตกลงก็เลยแทนที่จะเป็นเขื่อนอย่างเดียวที่ปทุม ก็เลยอาศัยสสสองข้างมาช่วยกันก็เลย ทำเขื่อนกั้นคลองประปา ให้ดอนเมืองทำซีกหนึ่งด้วยให้ปทุมธานีทำซีกหนึ่งด้วยเพราะว่าคลองนี้กั้นระหว่างสองจังหวัดพอดี แต่ว่าโชคดีที่สสลงไปช่วยแก้ปัญหา ตอนที่ดิฉันไปนั้นก็เห็นคันดิน นะฮะอยู่ฝั่งเดียวคือฝั่งปทุมธานีแล้วดอนเมืองไม่ยอมก็ไปรื้อคันดิน เพราะนั้นดิฉันคิดว่าการทะเลาะเบาะแว้งของประชาชน ความขัดแย้งของหน่วยงานเนี่ยการทะเลาะขัดแย้งของประชาชนนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะประชาชนนั้นต่างต้องปกป้องทรัพย์สินผลประโยชน์ตัวเองแต่ข้าราชการ และรัฐบาลมีหน้าที่ต้องปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติทั้งหมดเน้นได้อ่านข่าวว่า มี บางบริษัท ในนิคมอุตสาหกรรมใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวพูดตรงๆก็ได้ Honda มีฐานมาช่วยสามร้อย สามร้อยนาย และเขาก็ประกาศว่า ถ้ารัฐบาลนี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้ เขาก็จะย้ายฐานการลงทุน อย่างที่ดิฉันได้บอกแล้วว่าการผลิตอุตสาหกรรมของเรานั้นวัตถุดิบก็ไม่ได้ใช้ในประเทศเลย ใช้สถานที่อย่างเดียว กับแรงงานคน ถ้าสถานที่ของเราไม่เหมาะสม และแรงงานของเราไม่มีคุณภาพพอหรือว่าไม่ ไม่เหมาะสมด้วยสาเหตุประการใดเขาก็ย้ายฐานการผลิตไปได้ คือเดิมเนี่ยเขาลงหลักปักฐานเพราะเขาเชื่อว่าการเมืองไทย การเมืองไทยหลังจาก พลเอกชาติชายชุนหวันประชาธิปไตยจะเบ่งบานและไปเรื่อยๆเขาคิดไม่ถึงเลยว่าหลังจากนั้นจะเกิดรัฐประหารปีสามสี่ และหลังจากปี สามสี่มาสิบห้าปีก็เกิดรัฐประหารสองห้าสี่เก้านี่เป็นเรื่องที่เขาคาดไม่ถึงเพราะ ในฐานะประเทศเอเชียด้วยกัน ก็มองโลกกันในแง่ดีเพราะญี่ปุ่นเขาไม่เคยมีรัฐประหารน่ะเขาไม่มีจินตภาพของการรัฐประหารแล้วเขาก็คิดว่าเมืองไทยศิวิไลแล้วก็คงเลิก รัฐประหารก็คงเลิก คงไม่มีอีกแล้ว แต่ปรากฏว่า มันก็มาเกิดอีกแล้วมานาทีนี้คนเสื้อแดงก็มานั่งคิดว่าทำยังไงไม่ให้มีรัฐประหารอีก เรียนอยากจะเรียนว่ามันเชื่อมโยงกับการแก้ปัญหาภัยธรรมชาติมันเชื่อมโยงกับการแก้ปัญหาภัยเศรษฐกิจทั้งหมดเอาง่ายๆตอนนี้ นะคะดังที่เขาบอกว่าถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้เขาจะย้ายฐานการผลิตไปหมด เราโอเค เราอาจจะไม่มีวัตถุดิบแต่ตอนนี้ประชาชนจำนวนมาก ก็ไปเป็นแรงงาน ในภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตเนี่ย ภาคการผลิตของเราเนี่ยภาคการผลิตสมัยใหม่เนี่ยมีไม่ต่ำกว่าห้าล้านคน กรรมกรในระบบ ในภาคอื่นเนี่ยมีอีกแต่ว่าเฉพาะภาคการผลิต คนประมาณห้าล้านคนและภาคบริการที่เกี่ยวข้องส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับภาคการผลิตรวมทั้งภาคการเงิน เสียหาย แน่นอนภาคการผลิตอันนี้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ไปอยู่ต่างประเทศเราได้ก็เฉพาะค่าแรงก็จริงแต่ว่าระยะเวลาที่ผ่านมานานเนี่ยมันกลายเป็น เป็นส่วนหนึ่งของ ของเศรษฐกิจของประเทศที่ไม่อาจจะสูญเสียได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีการวางแผนแต่ต้นแน่นอนเศรษฐกิจของเราเราอาจจะจัดยุทธศาสตร์ภาคการผลิตได้ดีกว่านี้ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องมีหน้าที่พัฒนาและรักษามันต่อไป เขาก็ ในส่วนต่างประเทศเขาจะอยู่ทำไม พูดตรงๆ ถ้าหากว่าอยู่กับประเทศเนี่ยขอใช้คำแรงหน่อยนะ ขอใช้คำแรงหน่อยรับผิดชอบทั้งหมดอยู่กับประเทศที่ โง่โง่ไม่ฉลาด แก้ปัญหาไม่เป็น นี่ไม่ใช่หมายถึงรัฐบาลนะเน้นใช้คำว่าประเทศก็คือกลไกรัฐทั้งหมดเพราะรัฐบาลนี้เพิ่งเข้ามา สองเดือน ต้องมาพบชะตากรรมที่เกิดอุทกภัยแต่ถามว่ากลไกรัฐไทยที่มีอยู่เป็นร้อยๆปีเป็นพันๆปีและไม่ยอมที่จะปลดตัวเองออกจากระบอบอำมาตย์เนี่ย กลไกรัฐเหล่านี้เนี่ยรับผิดชอบไหม นะฮะ รับผิดชอบหรือเปล่า และประชาชนทั้งหลายต้องมีดวงตาเห็นธรรมด้วยนะว่า ความรับผิดชอบที่แท้จริงอยู่ที่ไหน แน่นอนรัฐบาลต้องรับผิดชอบส่วนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาแต่เวลาเพียงสองเดือน และรัฐบาลนี้ ไม่ใช่รัฐไทยที่แท้จริงดิฉันได้พูดมานาน ก่อนที่อัมสเตอร์ดัมจะพูดด้วยซ้ำคือคำว่ารัฐซ้อนรัฐ ดิฉันพูดมาตั้งแต่ตอนที่คุณทักษิณยังอยู่ในอำนาจ ก็คือในช่วงปี ประมาณ สี่เจ็ด สี่แปดดิฉันออกเดินสายในฐานะนักวิชาการอิสระพูดคำว่ารัฐซ้อนรัฐคือปกติดิฉันไม่ชอบใช้เทอม ไม่ชอบใช้ศัพท์ที่เป็น technical term อยากพูดอธิบายธรรมดาแต่เนื่องจากครั้งนั้นไปพูดในมหาวิทยาลัย แต่เป็นวันหยุดนะคะเป็นเป็นเป็นการพูดไพรเวทก็มีปัญญาชนฟัง และพูดในคณะรัฐศาสตร์จึงใช้ภาษารัฐศาสตร์ก็คือคำว่ารัฐซ้อนรัฐซึ่งตอนนี้ หลายคนมาพูดหลายปีต่อมาหลังจากนั้น รัฐซ้อนรัฐหมายความว่า รัฐที่แท้จริงรัฐที่เราดำรงอยู่ที่มีนายกรัฐมนตรีมาทำงาน มันเป็นรัฐฉาบหน้า แต่รัฐที่แท้จริงคือรัฐระบอบอมาตยาธิปไตย และรัฐระบอบอมาตยาธิปไตยเนี่ยกลุ่มกลไกที่สำคัญเช่นกลุ่มกลไกกองทัพ นะฮะข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชั้นสูงและแม้กระทั่ง ทุนนิยม หมายถึงว่าเครือข่ายธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการเงินและภาคบริการ ส่วนภาคอุตสาหกรรม นะฮะ กลไกในระบอบอำมาตย์เครือข่ายในระบอบอำมาตย์มีอยู่ส่วนหนึ่งแต่ก็เปิดโอกาสเพราะว่ามันทำแล้วเหนื่อยก็เปิดโอกาสให้ต่างประเทศเข้ามา ได้ มากมาย ในภาคการผลิตเพราะฉะนั้นภาคการผลิตของเราจึงเป็นภาคการผลิตที่นำเข้า จากต่างประเทศทั้งนำเข้าทุนนำเข้าสติปัญญาหมายถึงนำเข้าเครื่องจักรนำเข้าทุกอย่าง เพราะฉะนั้น จี ดี พี ในภาคการส่งออกของเรานั้นเนี่ย ใช้การนำเข้าเนี่ยนะฮะแม้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการส่งออกแต่ในการส่งออกเนี่ยนำเข้ามา ทั้งสินค้าทุนวัตถุดิบและต่างๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เราใช้ภายในประเทศน้อยมาก มันทำยากค่ะ เพราะฉะนั้นเครือข่ายทุนในระบอบอำมาตย์จึงไม่อยากทำอยากทำอะไรที่มันง่ายหน่อยเช่นเป็นนายธนาคาร นั้นพูดอย่างนี้อย่าโกรธกันนะคะเพราะมันเป็นความจริง นายธนาคารนะเพราะนั้นเราจะเห็นเกินกลไกเครือข่ายระบอบอำมาตย์ไปทำแต่ปัญหาโครงสร้างพื้นฐานปัญหาสาธารณูปโภคที่ควรจะทำนั้นไม่มีใครทำเพราะมันไม่ได้กำไร แต่นี่คือสิ่งที่สะท้อนกลับมาแล้วว่า ที่นำเข้ามานั้นมันไม่ยั่งยืน มันไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้น อาวุธเดียว ของ ของประชาชนไทยก็คือความจริง เราต้องมาอยู่กับความจริงว่านี่เป็นรัฐซ้อนรัฐเพราะฉะนั้น ถ้า รัฐบาลนี้ถูกโจมตี นะฮะคนในรัฐบาลและในพรรคเพื่อไทยก็ต้องเข้าใจด้วยว่า พรรคเพื่อไทย รวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายและรวมทั้งรัฐบาลนี้ไม่ได้กุมกลไกรัฐที่แท้จริง ดังนั้น ท่านรับผิดชอบ ในส่วนที่ ท่านต้องทำให้ดีกว่านี้ได้ แต่ท่านไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบทั้งหมด คนที่จะต้องรับผิดชอบทั้งหมดนี่ก็คือกลไกรัฐ เครือข่าย ระบอบอำมาตย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือน ท่านต้องทำให้รัฐซ้อนรัฐเป็นรัฐเดียวและเป็นรัฐของประชาชน ที่ประชาชนมีส่วนร่วม ในการคิดและทำโดยประชาชนนะฮะ ท่านมาจากประชาชนต้องทำโดยประชาชนและเพื่อประชาชนเพราะนั้นขบวนการแก้ไขปัญหาจึงขอให้ประชาชนมีส่วนร่วมและทำทั้งหมดเพื่อประชาชนแล้วประชาชนจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กคุ้มกันรัฐบาลของท่านได้ วันนี้เวลาเราหมดแล้วจำเป็นต้องลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ
แผ่นดินรำร้องระงม ผู้คนทับถมสะอื้นผ่านวันและคืน ลบเลือนจางหาย ไม่หมดเป็นเท่าธุลี คนกล้ากว่านี้มีไหม ถึงวันที่สุดท้ายพร้อมตายเคียงกัน หากคนยัดยืนทนง ตั้งหลักปักธงไม่หวั่น อย่ายอมแพ้มัน เท่านั้นก็พอ นี่คือความจริงที่เป็น เหนื่อยยากลำเค็ญไม่ท้อ ใช้เลือดเท่าไร หนอ ล้างสังคมสา ข้างหน้า อนาคตงดงาม แม้ไฟลุกลาม จะแผดเผา พรุ่งนี้เปรียบชีวิตของเรา คล้ายเป็นดังเงา หนึ่งเท่าธุลี